สวัสดีครับ ผมติ๊กซิตี้มาเนียนะครับ หรือว่าเพื่อนๆเรียกในนามของติ๊กจะมานะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสินค้าตัวใหม่ล่าสุดที่ เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนะครับ ก็คือตัว WOW Gluta นะครับผมเป็นตัวนี้เป็นกลูต้าเป็นแบบเม็ดแคปซูลนะครับ เป็นสินค้าตัวใหม่ล่าสุด ในตัวของ WOW นะครับ ที่เขาแตกลายออกมาในส่วนของจาก WOW คอลลาเจนมาเป็น WOW Gluta นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะ ให้ดูเป็น VTR ของตัว Product นะครับ ไปชมกันเลยครับผม